ค่ะ มาตัดผมด้วยนะคะ แอบส่องนิดนึงค่ะ แอบส่องแอบส่องดูนะคะ วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวือมาก ลูกค้าเต็มบ้านค่ะ
ลูกค้าแน่นมากค่ะ
ลูกค้าแน่นเวอร์นะคะ แน่นอยู่แน่นอยู่ เดี๋ยวพี่จะไปส่งน้องเฟรมมาตามมา เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันข้างล่างกันไฟนี่ไม่สวย น้องเฟรมอ่ะก็เขามีชื่อเสียงด้านการที่รู้จักกับคุณหมอและรู้จริงรู้แจ้งเรื่องศัลยกรรมพี่แจ็คตามเขาอยู่
ค่ะ 13 ปีแล้วค่ะ
ค่ะคนไหนอยากมีแคม3แคม4แคม
แพงมาก
มีหลืบสวยๆแบบแผลบๆเหมือนหอยแรงคู่ติดต่อที่น้องคุณเล่นนะคะ
เฟรมศัลยกรรมนะคะ
ค่ะ แล้วก็จมูกหรือว่าแปลงเพศหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำสะโพกจมูกแปลงเพศทำตาสองชั้นนะคะแล้วก็ทำหน้าอกค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้พี่อยากจะรู้ว่าตอนนี้พี่แจ็คทำจมูกไปอ่ะทำแกนแรกๆอ่ะ พี่อ่ะแฟนพี่แจ็คอยากให้เป็นเกย์ก็เลยไปทำเป็นโดโดยุทธชัยชาเลขา
ยุทธวิชัยชาเลยค่ะ
ใช่หลังจากนั้นแก่มาปุ๊บไม่ใช่โดโดละจมูกมันแห้งแล้วมันรัดแล้วมันตรงทื่ออย่างเงี้ย พี่ก็เลยไปแก้อยากเป็นเจนนี่เทียนโพสุวรรณ อันนี้คือความลับไม่เคยบอกใครเลยนะอันนี้มันไม่มีใครก็เลยบอกว่าไปทำที่หมอกมลทาวอินทาวทำจมูกตรงเนี้ยเป็นเจนนี่แอนไปอย่างนี้แหละค่ะพอดีอายุมากขึ้น37เบาๆแล้วมันแห้งแล้วมันรัดแกน ก็เลยคุยกันกับเพื่อนอีกคนนึงอีกสองสิอยากจะไปหาคลินิกดีๆ ทำจมูก
เดี๋ยวเฟรมเช็คให้นะคะสำหรับพี่แจ็คเพราะว่าตอนของพี่แจ็คนี่ต้องหมออย่างดีนะคะราคาไม่เกี่ยงใช่ไหม
ค่ะ ราคาไม่เกี่ยงแต่ขอว่า ไม่เอาซิลิโคนอย่างเดียวอ่ะชื่อว่าทำแล้วอยากให้มันพุ่งมานิดนึงแล้วมันทะลุไม่เอาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
พี่กลัวทะลุถ้าเราไม่มีหลังหูหรือคอเทคพี่ศึกษามาพอประมาณคอเทครู้จักไหมคอเทค
กรอเทคกรอเทคกรอเทคส่วนมากจะใช้ทำเกี่ยวกับหน้าผากนะคะเพราะว่ามันจะธรรมชาติที่สุด
เชิญเลยค่ะ
นะคะสำหรับกรอเทคนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าจมูกพี่แจ็คเดี๋ยวจะติดต่อคุณหมอใช่ค่ะ
จะมีข้อมูลติดต่อมานะพี่จะมีให้3เคสนะคะพี่จะไปทำจมูกเพราะว่าพี่เขาบอกว่าคอเทคดีนะคะยังไงฝากติดตามร้านด้วยนะคะแล้วก็น้องเฟรมด้วยคนไหนศัลยกรรมแต่เขาพี่มั่นใจในตัวเขานะเพราะว่าพี่เป็นแฟนคลับแอนนาทีวีพูแอนนาเขาจะพูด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 จริงแล้วก็พูดแรงถ้าไม่ดีเขาก็คงไม่พูดกันพี่ก็เลยตามเขาด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดีใจที่น้องมาแวะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ